โอเค แข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงครับอ่ะหนุ่มนารอนางจ้ะ อาจัดไป โอ้สงสัยเสร็จอันเดียวกับคนเมื่อวานแน่เลย ขอดนตรีขึ้น เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากงาน สิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืมพี่เธอถึงหน้าถึงไรจดหมายไม่มีใหญ่น้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าลงคอยแต่สาวที่หนาวใจหนักหนา ยามมาฝนยามมาฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้นจนฝนลงเดือนหกมวนนกโบกบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบา ที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นและพี่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาต้นเดียวเลี้ยวหา แต่หน้า เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบา ที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ ยวลมพัดมาใจสั่นและผิดฝันอยู่เดียวมองเห็นตาต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นา ขอบคุณมากนะอ่ะ ขอดื่มน้ำสักนิดหนึ่ง ครับผมขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณแม่ฮะ จ้าจ้า มาน้องคีริน อืม แหมจะให้น้องเอาเงินอีกแล้ว ไม่ได้นะจ้า อุ้ยร้องดูรังเกียจเดียดชังหนูเหลือเกิน โอเค โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อกี้คุณแม่ที่เป็นเจ้าภาพบอกว่าขอล่องเรือหารักหน่อยได้ไหม นี่คุณแม่ขอล่องเรือหารัก ร้องให้ฟังสดๆได้เลยครับแม่อ่ะ ล่องเรือมารัก สักคน
เอาใหม่เอาใหม่นะ
รวยหรือจนให้ใจ รักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หา หญิงรักจริงหนึ่งนา ขอบคุณครับ นะ ผม โอเคนะแม่นะ
นี่แม่เขาเขินมาก
มาอะไรครับอะไรนะเขินมาก ไม่ต้องเขินแล้วครับแม่
หันหน้ามาหาหนูลูก
อืม ไม่ต้องเขินนะแม่นะ
หน้าตัวเองไม่ทันเนาะ
ทำเหมือนบ้านตัวเองครับแม่ ขอบคุณครับ ดาวเรืองดาวโรยด้วยโอ้โหลืมไปแล้วนี่เล่นไงเนี่ยตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออ ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวประมาณนี้ครับแม่ ขอบคุณครับ แม่แค่กระปุกมาเลยเหรอครับขอบคุณมากครับที่ทำเพื่อหนูขนาดนี้ อ๋อใครกันนะ ใครแย่งแม่ไป ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากครับ อ่านางฟ้ายังอายมาจัดมา
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ